สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ต้อกับพาทุกคนเข้าป่าคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เข้าป่าเหมือนเดิมค่ะ โดดเดี่ยวเดียวดาย ด้วยความสนุกสนานนะคะ โดดเดี่ยวแต่โดดเดี่ยวเดียวดายก็จริงค่ะ แต่ว่าพาทุกคนสนุกสนานเก็บเห็ดเนาะค่ะ เก็บเห็ดในป่า ต้อสิพาทุกคนลุยทุกวันเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อต้อนะคะพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อต้อนะคะ ลุยไปนำกันกับต้อจ้า ลุ้นไปนำกันว่าต้อสิได้เห็ดหรือบ่ได้เห็ดแต่ละคลิปแต่ละมื้อเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ เข้าในป่ากันค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะ ดอกแรกแหกหมาน ลุ้นไปนำกันกับต้อนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะบัดนี้ค่ะ ชุดนี้ นี่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ถ้าได้จังซี่ตลอดก็สิดีเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ผสมผสานกันไปนี่คัน คันเฮามาก่อนเฮาก็ได้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาที่หลังเฮาก็ได้ดอกน้อย คันมาก่อนเฮาก็ได้ดอกใหญ่เนาะค่ะ โอ้ย สนีเก้นเพิ่นก็อยากคือกัน สนีเก้นหลายหลายพี่น้องกับสนีเก้นดำ สนีเก้นดำบ่อันตรายค่ะ เพิ่นอยู่ในป่าเขาเอิ้น อยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่า อันสนีเก้นป่าเนาะค่ะ สีดำ มันหากินหญ้ากินผัก เอ้ย กินนั่น กินเห็ดเนาะค่ะ บ่คือสนีเก้นสีน้ำตาลเนาะค่ะ ตัวนั่น ตัวนั่นไอ้กินผักเฮาจ้ะ โอ้ย เบาเลี้ยงผัก ต้อกับบ่ได้ไปบ้านสวนจักเทียเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ ต้อบ่ได้ไปจักเทียพี่น้อง ตั้งแต่อันเห็ดออก ผักต้อก็สิแก่ถิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอมีผักกินกะบ่ได้กิน โอเคค่ะ ต้อกะสิพาทุกคนหาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ช่วงเวลานี่กะหาเก็บเห็ดไปก่อนเนาะจ้า ค่ะ พาพี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งก่อนจังเก็บ มันสิมาเป็นสายนี่จ้ะ ตัวอยากไปเก็บฟังทางโนเวย์ค่ะค่ะพี่น้อง บ่มีหมู่ไปจ้ะ ฟังนั่นมันหลายอีหลีดิ คันข้ามฟังไปเก็บเนาะค่ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง จุกเอาอยู่ในหญ้าหมดเนาะจ้ะ มันหมานเด้อ โอ้ยมันหมานเด้อเจ้าค่ะ เอาละค่ะพี่ค่ะ ผู้ยุพี่ยิอยู่พี่น้องจ๋า ผู้ยุพี่ยิเป็นเส้นอยู่จ้า ตามเส้นทางรถไถค่ะ ตามเส้นทางรถไถออกเต็มอยู่จ้า โอ้กิ่งลงมาหยัง เส้นตามทางรถไถค่ะ ย่างเข้ามาในป่าต้อเหนื่อยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ตามทางรถไถเป็นแถวเลยค่ะ ไหลลงไปพุ่นจ้ะ ไหลลงไปนู่น ลงไปข้างล่างน้ำด้วยจ้ะ ก็จะเดินมาถึงอัน ก็จะเดินมาถึง จุดเห็ดนะคะ ทุกคน ล่าแอ้แล่ ข้ามเขาค่ะ ข้ามเขา ข้ามเขามาสองลูกกระโลด มันบ่ทันได้ออกค่ะ ข้างในป่า ป่านี่บ่ทันได้ออก ออกหน่อยๆค่ะ ออกพอได้เก็บ แต่ว่ามีอีกจุดหนึ่งข้างในที่จะต้องไปสำรวจเบิ่งเนาะค่ะ ไหนๆก็เข้ามาถึงครึ่งทางแล้ว เอามันเต็มที่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อแลงจังพักเทียเดียว เก็บกองขึ้นมาไว้ก่อนเนาะจ้ะ จังสิ เอ ตัดขามันจังง่ายดี เก็บขึ้นมาทีละอันตัดขามันก็ นี่จ้ะ เห็ด เห็ดเกิดอยู่สายทางรถไถนะคะพี่น้อง โอ้ยยุงก็ได้ เจ้าก็จะมันเป็นไห้ข่อยห่อดีนัก ห่อดีปานใดเจ้าก็จัง ยุ่งวุ่นวายข่อยอยู่ นี่ค่ะ อึ๊บ ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ฝนเริ่มมาแล้ว โอ้ย ปีนี้เป็นยังไงบุญเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ฝนตกตลอด พอฝนตกตลอดแล้วก็เข้าป่าบ่ม่วนนะคะ แต่ว่าถ้าสิมารอฝนบ่ตกนะมันคือเป็นไปบ่ได้ดอกปีนี้จ้า คันสิว่าโอ้ยฝนบ่ตกจังเข้าป่าจังซี่นะ คือสิเป็นไปบ่ได้ปีนี้จ้าพี่น้องค่ะ เพราะว่า มันตกคักอีหลีตกตกทุกมื้อแหมค่ะ อู้ดอกนี่ ดอกใหญ่มาก กลับมามาถึงเครื่องทางแล้วกลับบ่ได้ค่ะพี่น้อง เขามาป่าเลิกขนาดเลยเด้ ว่าเป็นว่าเป็นป่าน้อยๆดีค่ะเนี่ยป่าใหญ่ๆค่ะ มีอยู่ค่ะ มีอยู่ทุกคนค่ะ พอได้เก็บอยู่จ้ะ พอได้เก็บอยู่ คันบ่เสี่ยงเขามาเบิ่งก็สิบ่ฮู้ว่ามันออกหรือบ่ออกนะจ๊ะ เพราะว่า อยากฮู้ว่าป่าป่าใหญ่ข้างในอะมันออกไป ก็ต้องเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ เห็ดก็ทันได้ออกนะจ้าในป่าในป่าทันได้ออก คันออกก็ใหญ่บ่ทันคนก็จริงๆจริงๆเดือนนี้เห็ดก็ บ่ทันได้ออกคักนะคะพี่น้อง ร้านเพิ่นก็เปิดซื้อแล้วเนาะ คนก็แล่นตามกันอยู่คือจังเอาบุญเดือนหกนี่ล่ะ จ้ะ ต่อก็แล่นคือเพิ่น ฝนมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จุดนี้คันออกดิพี่น้องเอ้ยมันสิเหลียงอลามเต็ม เต็มพื้นนี่ไปหมดเลยค่ะพี่น้องมันสิเหลียงเต็มไปเบิดพื้นมันก็มีออกอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วฝน ก็ขอเก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเนาะฝนมันมาแล้วค่ะ ยุง ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนมื้อนี้มื้อนี้เก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะเก็บเห็ดแบบว่า ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะกลับถึงบ้านแล้วค่ะมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้นิดหน่อยค่ะได้ซ้ำนี่แหละค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็ใครก็บ่ไปอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อหล่าในด้วยค่ะขอบคุณหลายๆจ้าทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่สวัสดีค่ะ